เริ่ม stream ไปหรือยัง เดี๋ยวไปดู ไปไหมอ๋อ ไปแล้ว เสียงน่าจะชัด ผมว่านะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปดูนิดนึง เข้าไปดูหน่อยใน YouTube ใช่ไหม มันดูไลฟ์เราได้ไหมอ่ะ อ๋อ นี่ไง อ๋อ โอเคนะครับ ถ้าเราไลฟ์ยาวๆ ไม่รู้ว่ามันจะส่งคนไหมเนาะใน YouTube เนี่ย ผมไลฟ์สองจอ อ่ะนะครับ ก็สวัสดี สวัสดี ไม่มีคนหรอก ไม่ใช่อะไรนะ ไม่มีคนหรอก แต่ก็จะไลฟ์นะครับ มันอ่ะเกมเดิม มาริโอ เป็นเล่นเป็นเกมเดียว โอ้ย ผิด ผมจะเล่นมาริโอ1อ่ะนะครับ ใครเข้ามา ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ ใครเข้ามา กด stop ก่อน โอเคเลย ไปต่อกันนะครับ เคยเล่นกันไหมมาริโอนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนเคยเล่น เป็นเกมขวัญใจ เมื่อก่อนผมนี่ต้องสลับกันเล่น อ่ะนะครับ มันจะติด มันขึ้นอะไรอีกแล้ว frame rate ช่างมัน ช่างมัน มันขึ้นบ่อย มันขึ้น frame rate อะไรของมันเนี่ย ผมขออนุญาตกด stop ก่อน ตั้งค่าได้ไหม stream